เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งวุ่นๆในปีนี้ของคนพฤษภ อันดับที่ 1 ความเจ็บป่วย เนื่องด้วยมฤตยูมาทับลัคนาของคนพฤษภเนี่ยตั้งแต่มีนาคมปี 2566 นะคะมฤตยูแทนเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะดังนั้นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยของคนพฤษภจะต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะมฤตยูจะโคจรทับตัวคุณอย่างเนี้ยไปอีก7ปีคือตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2572 โรคที่ป่วยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณนะคะว่าในพื้นดวงชะตาของคุณมีดวงดาวอะไรรอยสัมพันธ์กันกับดาวมฤตยูมฤตยูก็จะทำดวงดาวนั้นนะคะให้เกิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งหากคุณไม่ป่วยเนี่ยก็อาจจะไปสัมพันธ์กับคนป่วยหรือคนเจ็บหรือคนแก่แทนนะคะโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยนะคะดาวพฤหัสที่เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่เนี่ยโคจรอยู่ในจุดอับคือภพวินาศดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านโดยเฉพาะคุณพ่อเนื่องจากว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยดาวพฤหัสเป็นดวงดาวของคุณพ่อนะแถมคำว่าสุภะในพื้นดวงก็คือดาวเสาร์เนี่ย โคจรอยู่ในภพกรรมะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างนะกับเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านนั่นเองโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาถึงเมษาจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของดาวพฤหัสที่จะโคจรอยู่ในภพวินาศแล้วก็จะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณดังนั้นดาวพฤหัสดวงนี้ค่ะก็จะกระทำนั่นเองนะให้เกิดเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นนะกับผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือว่าเป็นเรื่องของสุขภาพอะไรบางอย่างทำไมมีนาเมษาเนี่ยเป็นจุดที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในภพวินาศในช่วงเวลานั้นกำลังจะย้ายนะคะเวลาที่ดาวเพิ่งย้ายเข้าหรือย้ายออกมักจะทำปฏิกิริยาค่อนข้างชัดเจนซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรย้ายออกจากคำว่าวินาศจึงต้องทำอิทธิพลกับเรื่องของคำว่าวินาศแปลว่าเรื่องของความเสียหายและประกอบกับในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่ะดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่สัมพันธ์ร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูคือดาวอังคารเลข7กับเลข3เนี่ยสัมพันธ์กัน แล้วเลข3เนี่ยนะดาวอังคารมาจากคำว่าวินาศอีกนะมันเหมือนแบบเป็นการย้ำมาค่ะในเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่นะคะกับคุณพ่อนะ แล้วเข้าไปสัมพันธ์กับเราด้วยนะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเราอะค่ะก็สัมพันธ์นะกับดาวอังคารและดาวเสาร์ด้วยในช่วงของเดือนมีนาเมษาเป็นสำคัญหลังจากนั้นแล้วอะค่ะดาวพฤหัสดวงนี้ก็จะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณเหมือนเป็นการดูแลอย่างต่อเนื่องอะเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่พอมันเกิดแล้วอะดาวพฤหัสดวงนี้ก็จะโคจรมากลุ่มลัคนาของเราในวันที่30เมษายน แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปอีก1ปีมันเหมือนแบบพอมันเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะต้อง รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลนะพฤหัสก็คือเรื่องของผู้ใหญ่นะโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูคือโรคภัยไข้เจ็บของผู้ใหญ่ที่เข้ามาสัมพันธ์กันกับตัวเราทำให้เราเกิดเรื่องของการกระทำที่จะต้องทำที่จะต้องดูแลอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของตัวเราเนี่ยนะคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันเน้นอยู่แล้วนะสำหรับคนพฤษภเพราะดาวมฤตยูทำอิทธิพลชัดเจนแต่ว่าอยู่7ปีไงเพราะฉะนั้นใน7ปีนี้เป็น7ปีที่จะต้องเฝ้าระวังขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงของคุณนะองศาดาวอ่ะมันอยู่ที่กี่องศานะคะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันมฤตยูจะทำให้เกิดสิ่งนั้นไม่เหมือนกันแล้วแต่องศาดาวในพื้นดวง แต่ถ้าเกิดคุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะก็จะเจอหมอดีเพราะดาวพฤหัสตัวแทนของคุณหมอนะคะก็จะเข้ามากลุ่มลัคนาช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคเก่าอยู่แล้วนะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคเก่ากำเริบนะสมมติว่าคุณไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะมันอาจจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกลับมาในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินถอยหลังก็คือช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะแล้วเวลาคุณไปหาหมอคุณอาจจะหาหมอเก่าไม่ได้คุณอาจจะต้องหาหมอที่เรียกว่ามี second opinion อะเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวดาวพฤหัสที่แปลว่าคุณหมอค่ะโคจรเดินถอยหลังทำให้เรื่องของการวินิจฉัยอาจจะมีการผิดพลาดหรือยาเก่าๆที่เราเคยกินนะมันอาจจะไม่ได้ผลดีเหมือนเดิมก็ได้ เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งวุ่นๆในปีนี้ของคนพฤษภ อันดับที่ 2 งานมีอุปสรรค เรื่องอุปสรรคในการงานเนี่ยจริงๆมีมาตั้งแต่ปี 2566 นะคะเนื่องด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เพิ่งโคจรมากุมเจ้าเรือนกัมมะในช่วงเดือนมีนาปี 66 แถมดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวราหูเนี่ยก็ตกวินาศด้วยในปีที่แล้วนะคะแต่ว่า ช่วงตุลาปี 2566 เนี่ยมองว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวการงานคือดาวราหูเนี่ยโคจรย้ายนะคะย้ายมาจากจุดเสียเข้าสู่จุดลาภะนั่นเองแต่ว่าดาวเสาร์ค่ะก็ยังโคจรกุมอยู่ในช่องการงานอยู่ดีนะความตึงเครียดในที่ทำงานนะคะมันก็ยังมีอยู่นะซึ่งความตึงเครียดเนี้ยนะคะก็มองว่ามาจากตัวเจ้านายหรือบุคคลที่มีอิทธิพลเหนือกันกว่าคุณนะคะก็จะทำให้เกิดเรื่องของความอึดอัดหรือทุกข์ใจเขาอาจจะมาจ้ำจี้จ้ำไชมาเฝ้ามากดมาดูมากดขี่ข่มเหงทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาที่คุณได้ทำงานหรือว่างานที่คุณทำอะค่ะมันก็เกิดเรื่องของความเครียดมากงานอาจจะหนักงานอาจจะเยอะงานอาจจะต้องออกไปตากแดดตากลมทำงานระยะเวลายาวนานทำให้เราเกิดความกดดันหรือเกิดความตึงเครียดได้ด้วยนั่นเองนะแต่ก็มองว่าในปีนี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานนะคะดาวราหูโคจรย้ายมาอยู่ในจุดลาภะทำให้คุณนะคะเกิดความวุ่นๆในเรื่องของการทำงานแต่มันก็จะเหมือนกับว่าเกิดเรื่องของโอกาสได้ด้วยนะมันอาจจะมีโอกาสได้เดินทางโอกาสได้ทำอะไรแปลกใหม่นะคะแต่ความอึดอัดในที่ทำงานก็ยังมีอยู่มาจากบุคคลนั่นเองนะคะก็คือผู้ใหญ่หุ้นส่วน หรือว่าเจ้านายนะคะทีนี้จุดที่จะต้องระวังในเรื่องของการงานของคุณในปีนี้นะเป็นสำคัญก็คือในช่วง4เดือนอันตรายนะคะกรกฎาสิงหากันยาตุลา4เดือนนี้นะคะ งานของเรานะคะ มันอาจจะเกิดเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับ ตัวดาวเสาร์เนี่ยแหละนะคะเพราะว่าดาวเสาร์ที่กุมอยู่ในช่องการงานจะโคจรเดินถอยหลัง ในปีที่ผ่านมานะคะปี 2566 ดาวเสาร์นะคะก็โคจรเดินถอยหลังเช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนตุลานะคะถึงเดือนธันวานะคะลองดูซิว่าในปี 2566 นะคะตุลาถึงธันวานะคะเราเกิดเรื่องของความตึงเครียดอะไรบ้างนะคะที่เกิดกับเรื่องของผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะหรืองานที่เรารับเนี่ยนะคะมัน handle แล้วทำให้เราเกิดความเครียดอึดอัดอย่างไรสิ่งคล้ายๆกันเนี่ยค่ะก็จะมาเกิดในปีหน้าเหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนช่วงเวลานิดนึงเป็นช่วงกรกฎาสิงหากันยาตุลานะคะซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะคนที่มีหุ้นส่วนโดยเฉพาะหุ้นส่วนที่มีศักยภาพมากกว่าเราหุ้นส่วนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรานะคะหรือว่ากับเจ้านายนะคะคุณอาจจะเกิดปัญหาในช่วง4เดือนอันตรายนี้นะที่อาจจะหุ้นส่วนอาจจะโกงหุ้นส่วนอาจจะถอนนะเลิกกันเลยนะหรือว่าคุณอาจจะเกิดเรื่องของปัญหาเรื่องของความขัดแย้งรวมถึงเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือว่างานที่คุณทำในช่วง4เดือนนี้มันเหมือนแบบมันถอยหลังเข้าคลองอ่ะหรือมันเหมือนแบบไอ้ที่เราปูทางมาตั้งแต่ต้นปีมันจะต้องย้อนกลับไปนับหนึ่งใหม่ นะคะดังนั้นในช่วง4เดือนอันตรายนี้ค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่การงานนะคะเดินอ่อนแรงนะคะมันเป็นเรื่องของความเครียดความอึดอัดใจนะมันเหมือนจะต้องย้อนกลับไปทำในจุดใดจุดหนึ่งนะคะในจุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองก็เป็นว่าในช่วง4เดือนนี้นะคะควรจะหลีกเลี่ยงของเรื่องของการขัดแย้งแล้วกันนะคะกับเจ้านายเป็นสำคัญนะอันนี้จะดีที่สุดอันนี้เรียกว่าปลอดภัยที่สุดนะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรกันกับหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยนะคะก่อนที่จะถึง4เดือนนี้คุณอาจจะต้องระวังด้วยนะเรื่องของ การเซ็นการเงินนะเพราะว่าในช่วงที่จะมีปัญหากันนะคะเหมือนดาวการเงินมันจะโคจรเสียด้วยนะคะในช่วงเวลานั้นดังนั้นเราอาจจะต้องแบบก่อนหน้าที่มันจะเกิดก็คือเดือนกรกฎาใช่ไหมมันเริ่มเกิดก่อนหน้านั้นคุณจะมีการเซ็นการคุยกันตกลงอะไรกันโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองเรื่องของเอกสารเนี่ยกับหุ้นส่วนกับคู่ค้าระวังไว้ล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยมันส่งอิทธิพลมาถึงกันกับคุณถ้าคุณระมัดระวังแล้วในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาอาจมีการเซ็นการตกลงเรื่องเงินเรื่องการจ่ายหรือเรื่องการตกลงคุยอะไรกันเนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่ได้เป็น จริงนะคะหรือทำไม่ได้ตามที่พูดถ้าคุณรู้ไว้แล้วว่า4เดือนนี้มันเป็น4เดือนอันตรายของคุณในเรื่องของงานการตกลงผู้ใหญ่หุ้นส่วนคุณก็จะได้ทำใจว่ามันคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็รับมือได้อย่างมีสตินั่นเอง เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งวุ่นๆในปีนี้ของคนพฤษภ อันดับที่ 3 รักร้ายค่ะ ต้องบอกว่าดาวมฤตยูที่โคจรกุมลัคนาของคุณตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็จะส่งอิทธิพลถึงช่องปัตตานีซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวคุณด้วยค่ะทำให้คนพฤษภที่มีคู่หรือใครก็ตามที่ใกล้ชิดกันกับคุณนะคะบางทีอาจจะเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ครอง หรืออาจจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกับเรามากๆนะคะคนกลุ่มนี้นะคะที่เรียกว่าเป็นคนใกล้ชิดกันกับคุณก็จะเจออิทธิพลของดาวมฤตยูดวงนี้เข้าไปด้วยนะทำให้เกิดเรื่องของความเปลี่ยนแปลงโรคภัยหรือปัญหาอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในช่วงของปีนี้นะคะดาวเกษตรเจ้าเรือนของคู่ครองเนี่ยค่ะก็คือดาวอังคารค่ะในปีนี้จะโคจรสัมพันธ์กันกับดาวคู่ศัตรูและจะโคจรเดินผิดปกติด้วยนะคะในช่วงปลายปีคนใกล้ชิดของเราอาจจะเกิดเรื่องของการงานความขัดแย้งกันกับเจ้านายเป็นสาเหตุทำให้ออกจากงานนะคะหรือเกิดเรื่องของความตึงเครียดอะไรบางอย่างแล้วก็จะมาสัมพันธ์กันกับตัวเรานะเช่นบางทีเขาไม่ค่อยสบายใจนะในงานที่เขาทำเขาลาออกเขาก็ต้องมาพึ่งพิงเราแล้วทีหลังอะค่ะมันก็จะมีแบบปัญหาเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายเรื่องของปัญหาภายในบ้านตามมาทีหลัง โดยจุดเริ่มต้นน่ะก็จะมาจากคู่ครองของเราคนใกล้ชิดของเราเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นก่อนช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะดาวคู่ครองจะโคจรร่วมกันกับดาวเสาร์ในช่องการงานมันเป็นสิ่งที่เขาทำอะค่ะอะไรบางอย่างมันเกิดเรื่องของความขัดแย้งหรือเราทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วเราเข้ากันไม่ได้เราไปกันไม่ได้เลยเกิดเรื่องของการปะทะคารมนะเกิดเรื่องของความตึงเครียดเกิดการอึดอัดขัดแย้งนะแล้วเกิดเรื่องของความเสียหายกันขึ้นเข้ามาได้นะซึ่งดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของคู่รักเนี่ยนะคะจะเดินโคจรผิดปกติเนี่ยนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมยาวไปจนถึงมกรา68เลยนะคะแสดงว่าปัญหามันจะเริ่มมีตั้งแต่กลางปีละนะคะความขัดแย้งอะไรต่างๆนานาแล้วตัวเขาก็จะโคจรเข้าร่วมกับดาวคู่ศัตรูโคจรเข้าสู่จุดอับนะคะโคจรอ่อนแรงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะเพราะว่ามันอาจจะรุนแรงจนถึงขั้นแตกหักเสียหายหรือเกิดความรุนแรงถึงขั้นเสียเงินเสียสุขภาพจิตนะคะหรือเกิดปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินได้เช่นสมมติว่าคู่รักเรานะคะแต่งงานกันแล้วนะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายใจเลยทำงานรู้สึกว่ามีความขัดแย้งกับเจ้านายอยากที่จะลาออกสมมติถ้าคุณบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรลาออกเลยเดี๋ยวฉันดูแลตัวคุณเอง ตัวเขาได้อะไรเงี้ยคุณอาจจะดูแลไม่ได้จริงๆก็ได้นะแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความแบบขัดแย้งกันนะในเรื่องของแบบหนี้สินที่คงค้างหรืออาจจะแบบครอบครัวเราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมั่นคงงั้นก็เลิกลากันไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีปัญหาเรื่องของงานหรือเรื่องของเจ้านายเขาอะค่ะเรื่องของอะไรก็ตามนะคะเราอาจจะต้องแนะนำด้วยความใจเย็นเพราะว่าอันนี้เป็นอิทธิพลนะคะของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคู่ครองจะโคจรเดินร่วมคู่ศัตรู มาตลอดตั้งแต่ช่วงแบบเมษายนเป็นต้นไปอะค่ะเขาจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะแล้วสุดท้ายแล้วอะมันก็เหมือนเคว้งงูไม่พ้นคออะมันก็จะมีแบบปัญหาอะไรที่แบบพ่วงมาถึงเราในสิ่งที่เราแบบจะต้องทำบางอย่างร่วมกันสมมติว่าคุณแต่งงานคุณมีหนี้บ้านหนี้รถอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดแบบปัญหาต่อเนื่องสมมติเขาลาออกจากงานแล้วคุณคิดว่าอุ๊ยเขาเก่งมากเลยยังไงเขาต้องหางานได้แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นแบบเรื่องอะไรที่ ยาวนานต่อเนื่องแล้วสุดท้าย เราก็อาจจะรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดนะคะ ก็เลยมองว่านะสำหรับคนรักคู่ครองอ่ะถ้าเราพอที่จะแนะนำอะไรบางอย่างที่เป็นการจุดประกายหรือการทำให้เขามีความอดทนทำให้เขามีความหุนหันน้อยลงนะคะก็อาจจะต้องแนะนำด้วยนะเพราะว่าในปีนี้เรามีดาวพฤหัสแปลว่าผู้มีสติปัญญาโคจรกุมลัคนา นะคะซึ่งดาวพฤหัสกับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลแปลว่าเราให้สตินะให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นที่พึ่งของคนรักของเราได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3สิ่งวุ่นๆในปีนี้ของคนพฤษภใครสนใจดูดวงปี 2567 หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ